สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวเวฟ100 ubox สตาร์ทมือนะครับ เป็นรถปีพ.ศ. 2551 นะครับ เป็นปีสูงเลยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เครื่องดี ภาษีขาดนะครับ เป็นรถสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับ เดี๋ยวเรามา ดูรถกันนะครับ เป็นรถเดิมๆรถดี เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ นะครับ ระบบต่างๆก็ใช้งานได้นะครับ ตามที่ผมขี่ดูเมื่อกี้นะครับ เป็นรถพร้อมใช้งาน เอกสารครบเครื่องเดิมกองเดิมคาบูเดิมนะครับ3จุดไม่เชื่อม ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับรถสภาพดีสีสวยนะครับพี่น้อง สภาพรถก็ตลอผ่านเลยนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับ สภาพตามนี้เลยนะครับ เข็มน้ำมันใช้ได้ปกตินะครับ เข็มไมล์ก็ ใช้ได้ไฟเลี้ยวไฟเบรกแตรใช้ได้นะครับ รถสภาพดีสีสวย นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับ ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องรถงามมากแล้วเด้อครับพี่น้องผู้ใดรอผู้ใดสนใจกับฟ้าวๆเด้อครับเด้อ นานๆมีมาที่ได้ครับรถสวยรถใสรถดีรถเดิมนะครับสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อสอบถามพูดคุย เว้าเล่นเว้าหัวบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันนะครับบอกก็ล็อกได้นะครับ บอกก็ล็อกได้อยู่บอกก็บ่หัก นะครับ เครื่องดีแบตมีแต่ดังสตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับ รถมาหอดก็เอามารีวิวเลยนะครับน้ำบ่ได้อาบได้ล้างหยังนะครับตามสภาพให้พี่ให้น้องนี่แหละ โช้คก็ใส่ได้นะครับ ดิสเบรกหน้าใส่งานได้ปกตินะครับ เครื่องเดิมๆกองเดิมๆนะครับ คาบูไม้ครับผม3จุดบ่เชื่อมนะครับ ท่อแท้ฮอนด้านะครับ ล้อหลังเปลี่ยนเป็นล้อโล่กันสนิมนะครับ ป้ายชัยภูมิพี่น้องชัยภูมิเขาเด้อครับเด้อ โซ่ไม้สเตอร์ไม้ ยางไม้น้ำมันเต็มถังน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้ว พร้อมใช้งานได้พี่น้อง เครื่องก็แห้งๆเครื่องแห้งๆเครื่องเดิมๆนี่แหละครับ สูบสีคือสูบสีแท้ติดรถนี่แหละครับ ยางหนาก็เหลือๆหลายๆอยู่ครับดอหนาก็กันสนิมนะครับ เครื่องก็บ่เยิ้มบ่ซึมหยังดอกครับ ประมาณนี้นะครับ เบรกหน้าหลังใส่งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ เปิดกุญแจ กด สภาพเครื่องก็ตามนี้เลยนะครับพี่น้อง ท่อแห้งๆเลยครับพี่น้อง ไฟท้ายก็ออกนะครับ ไฟหน้าก็ออกนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใส่ได้นะครับ แดดออกมามันเหลี่ยมแน่เด้อพี่น้องสิแนมบ่เห็นเด้อ ครับ ไฟเลี้ยวก็ใส่ได้นะครับ นี่ นะครับพี่น้อง แอร์กระดังครับ สตาร์ทมือง่ายๆใส่งานยาวๆพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สตาทมือได้ง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ รถคันนี้ราคา 18,900 นะครับพี่น้อง เป็นรถรีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ สภาพตามรูป เครื่องก็ตามคลิปนะครับผม สงสัยสนใจสอบถาม 0612812594 นะครับผม เป็นรถ Honda เวฟ 100 ตัวสุดท้ายนะครับ ปี พ.ศ. 2551 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็นรถเครื่องดีนะครับ เงียบๆ นิ่มๆ เลยนะครับ เป็นรถน่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับ สตาร์ทได้ทั้งมือทั้งเท้านะครับ ล้อบ่งอสนิมนะครับ ประหยัดน้ำมัน ใช้งานยาวๆ นะครับ ก็คือจั่งที่ผมบอกไปล่ะครับพี่น้อง <laughs> รถเวฟ 100 จั่งใดจั่งใดมันก็พอซ่อมพอแต่งพอแปลงไว้ใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ใช้งานคุ้มค่า แล้วก็ซ่อมก็ใช้ได้คุ้มค่านะครับ อะไหล่ซ่อมก็หลาย อะไหล่ซ่อมก็ขึ้นนะครับ ตัวนี้คือเป็นคาบูตัวสุดท้ายนะครับ คือเป็นเวฟ 100 ubox หรือว่าเวฟ 100 ท้ายแหลม หรือว่าเวฟ 100 ปี 50 เพิ่นว่า <laughs> รถเวฟ 100 ubox นี่ ท้ายแหลมนี่ผมเห็นส่วนใหญ่มันจะแต่ปี พ.ศ. 2549 นะครับ 49 50 51 52 เห็นสูงสุดฮอด 52 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นปี 51 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ปีสูงอยู่นะครับพี่น้อง ก็น่าใช้งาน น่าเก็บ น่าสะสม น่าซ่อม น่าแปลง น่าแต่งไว้ใช้อยู่นะครับ บ่ได้หมายถึงว่าซื้อคันนี้ไปซ่อมเด้ หมายถึงว่ารุ่นอื่นๆ คันอื่นๆ นะครับ หรือว่าคันนี้เฮาซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ อันใดพอเฮ็ดก็เฮ็ด ก็ซ่อมก็แต่งก็แปลงไว้ใช้งานยาวๆ ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่ปั้นขึ้นนะครับผม ถ้าแม่นนักร้องก็ปั้นดังนะครับพี่น้อง <laughs> คุ้มค่ากับเงินอยู่นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถเวฟ 100 ปี 51 คันนี้ราคา 18,900 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามต่อรองได้ที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ อยู่บ้านอยู่เฮือน ผู้ใดมีรถบ่ใช้งาน มีรถใช้งานบ่ดี ซ่อมแล้วซ่อมอีก ซ่อมอีกซ่อมแล้ว ซ่อมบ่แล้วจักเทื่อนะครับ เอามาแลก มาเปลี่ยน มาแลก มาเทิร์น มาตีเทิร์นกันก็ได้นะครับ ใกล้ไกลไปได้หมดนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ อยู่บ้านพี่เมืองน้อง บ่ว่าสิเป็นภาคกลาง ภาคใต้ ภาคเหนือ ไปได้ฮอดสอดฟ้ามาถึงกันหมด ซุมื้อนี้มันเจริญนะครับผม 0612812594 พี่น้อง 0612812594 มีใจก็โทรมา อย่าคิดนานพี่น้อง มันสิบ่ทันหมู่ รถอันนี้ดนๆ มันยังมีมานะครับ สิแลก สิเทิร์น สิขาย สิตื่ม ก็ได้หมดนะครับ เดี๋ยวช่างปัญญาไปบริการฮอดบ้านฮอดเฮือนนะครับ ทุกๆ คัน ทุกๆ ออเดอร์ที่ช่างปัญญาเว้ามานี่นะครับ มีเก็บปลายทางทุกคันนะครับ บ่ต้องย้านโกงนะครับ โอ้ย เว้าไปเว้ามา เว้ามาเว้าไปแล้วฮ้อนแดด พี่น้อง เข้าฮ่มก่อนบาด รถคันนี้ราคา 18,900 นะครับ ให้โอนให้พี่ให้น้องก็ได้นะครับ พี่น้องอยู่บ้านไกลนะครับ อยู่ห่างไกลเมือง เฒ่าสะแลแก่ชราบ่สะดวกไปเดินเรื่องนะครับ ไปขี้คร้านไปนั่งถ่าเมื่อยจั่งซี้ก็อยากนั่งอยู่ห้องแอร์เย็นๆ อยู่เฮือนเจ้าของก็ให้ทางร้านโอนให้ก็ได้นะครับ โอนให้เป็นชื่อพี่ชื่อน้องแล้ว ก็จั่งค่อยให้ส่งให้จั่งซี้ก็ได้นะครับ ก็สิได้เล่มใหม่ ป้ายใหม่ ภาษี 69 รถเป็นชื่อพี่น้องจั่งซี้ จั่งค่อยให้ส่งก็ได้นะครับพี่น้อง พี่น้องก็รออยู่เฮือนอย่างสบายใจนะครับ แล้วเรียบร้อยแล้ว ช่างปัญญาก็สิไปเคาะประตูเอิ้นว่ารถมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ก็สิว่านะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับ เว้าเล่นเว้าหัวกันก็ได้นะครับ บ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่ากันดอก <laughs> นะครับ ผู้ใดมีรถอีหยังก็เสนอแนะมาเด้อครับ ขายแลกเปลี่ยนได้หมดนะครับ รถฮ้าง รถใหม่ รถเก่า รถใหญ่ รถน้อยได้หมดนะครับ โทรมานะครับ รถเก๋งก็เอาเด้อ บางคนเห็นรถเก๋งเพิ่นจอดไว้เป็นฮังหนูก็มี โอ้ย บ่ได้ขี่ ซื้อมาไว้ซื่อๆ ตอนเฮาอยากได้กับตอนเฮาอยากใช้มันบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง ตอนเฮามีเงิน เฮาอยากได้หยังเฮาก็ซื้อนะครับ ขึ้นชื่อว่าเงินนี่ เบิกมาไว้ซื่อๆ ถือไว้ซื่อๆ บ่ซื้อก็หมดเด้ครับ <laughs> จักมันเป็นหยัง หรือว่าบ่หาแต่เบิกซุมื้อมันทันสมัย ว่าแต่ขึ้นชื่อว่าเงินนะครับ มีในบัญชีซื่อๆ นะครับ ก็หมดนะครับ จักแม่นมันเป็นจั่งใดล่ะ มันระเหยหายไปเอง มันคือจั่งไอติมนี่ล่ะ มันเหยไปเอง มันว่าแต่มี มันต้องมีแนวใช้ มีแนวซื้อ มีแนวไป คือเฮามีรถนี่ล่ะ คันเฮามีรถเฮาก็มีแนวไป มันหมดเอง มันเงินคือกัน คันมีเงินถือไว้ซื่อๆ มันก็หมด แต่คันเฮาซื้อรถไว้ เฮาก็ยังสิได้เห็น ได้ใช้งานจั่งซี้นะครับ แล้วก็ผู้ใดมีรถใช้งานบ่คุ้มจั่งซี้นะครับ ใช้งานบ่คุ้ม ใช้งานแล้วมันก็ตาย มันก็ซ่อมจั่งซี้นะครับ เอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์น หรือว่าผู้ใดมีรถใหญ่ อย่างเช่นว่ารถ 150 ซีซีนะครับ ได้หมดนะครับ สองจังหวะ สี่จังหวะ สิแลกสิเปลี่ยนสิเทิร์นจั่งซี้ก็ได้นะครับ รถใหญ่ๆ นี่อะไหล่แพง ซ่อมก็ยากเด้ครับ ขี่ก็ยาก ขี่ก็ยากเด้ครับ สมมุติว่าสิไปฮั้วไปสวนจั่งซี้ <laughs> คันนี้ก็ป้ายขึ้นก็สตาทมือไปเลยนะครับ คันรถใหญ่ๆ นี่ ห้วย ขี่แบกบักจกถือมีดบ่ได้เด้พี่น้อง เอาจั่งใดน้อ มีดก็สิให้เหน็บแอวคือสมัยโบราณเฮาก็บ่ได้เด้ สมัยโบราณแต่กี้พ่อใหญ่เพิ่น ไปนาเพิ่น ไอ้ผ้าอีหยังว่าผ้า เพิ่นเอิ้นผ้าบิดไส้เนาะ บ้านเฮาแต่กี้ แต่ว่าทางบ้านพี่น้องจักสิเอิ้นจั่งใด เอิ้นผ้าขากวย ขากวยจั่งซี้บ่เหรอ เพิ่นก็ผ้าบิดติ๊บ บัดนี้ก็มีดโตม่องขัดแอวไปเลยนะครับ บ่นุ่งฮอดเสื้อ <laughs> ง่ายๆ บัดนี้ซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วครับ คันถ้าสิขี่รถก็ มีดก็ต้องได้เอาวางตะกร้าหรือใส่ข้างหลังจั่งซี้นะครับ หรือว่าถือมือหนึ่งขี่รถมือหนึ่งจั่งซี้ แบกบักจกจั่งซี้ก็คือกันนะครับ รถใหญ่ๆ อย่างเช่นว่ามีคาดมือจั่งซี้ ขี่รถผู้ชายจั่งซี้มันก็ขี่บ่ได้เด้นะครับ ก็อย่านิ่งนอนใจนะครับ ฟ้าวโทรมานะครับ เอามาแลกมาเปลี่ยนมาเทิร์นกันก็ได้นะครับ เอารถสวยดีทนประหยัดน้ำมันไปใช้งานยาวๆ นะครับ เฒ่ามาแล้วก็ขี่สบายๆ สตาทมือง่ายๆ นะครับ คันถ้าเฮาใช้ผู้เดียว เฮาขี่ผู้เดียวมันทนครับ เวฟนี่ตายป๋าพุ้นล่ะ แม่นผู้ยืนนะครับ แต่ว่าคันถ้าไปให้เด็กน้อยมันซิ่งมันใช้นะ โอ้ย มันตายไวแล้วเนี่ย มันขี่เอาเป็นเอาตายเด้ เด็กน้อยมันบ่ขี่ มันบ่มีคำว่าแพงอะนะครับ มันขี่ไปตามอำเภอมันเลยนะครับ เฮาผู้เฒ่าแม่นเฮาใช้นี่ โอ้ย มันได้ทนนะครับ เวฟขี่อยู่ส่ำนั่นนะครับ โดยเฉพาะคันผู้ใดอยู่ไฮ่อยู่นา บ่มีลูกมีเต้ามีหลานนี่ ห้วย คันถ้ารถคันเก่านี่ สมมุติว่าคันม่วนออโต้เนาะ คันเฮาเติมน้ำมัน 100 นี่ เฮาขี่สมมุติว่าได้ 7 มื้อ อันนี้นี่ เฮาเติมน้ำมัน 100 นี่ ขี่ได้ 8 เดือนนะครับ มันยังเหลือเงินซื้อปลาทูอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เนาะ อีหลีเด้ครับ มันประหยัดเดือนกันหลายอยู่เด้เนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็สิประมาณนี้นะครับ ได้เดิมๆ ดีๆ มาก็ฟ้าวแล่นมารีวิวให้พี่น้อง ผู้ใดมักก็ติดต่อมาเด้อครับ 0612812594 นะครับ มีดีก็อยากเอามาให้พี่ให้น้องแบ่งปันพี่ปันน้องใช้นะครับผม มาอัปเดตนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มารีวิวเวฟสตาทมือคือกันนะครับ คันดำนะครับ คันนั้นราคา 15,900 คันนั้นก็ยังว่างอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ผู้ใดสิมักราคา 5,900 หรือ 8,900 นะครับ ก็โทรมาคุยได้นะครับ ขายแลกเทิร์นได้หมดนะครับ บ้านใกล้บ้านไกล บ้านพี่เมืองน้องกันได้หมด อีสานบ้านเฮานี่ผมไปส่งเองนะครับพี่น้อง สนใจก็ติดต่อมาคุยมาเด้อครับ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ 0612812594 นะครับ พี่น้องอ้อมๆ แอ้มๆ สิมาก็บอกก่อนนี่เด้อ บางเทื่อก็ยากนะครับ คนผู้เดียวยากยุ่งยาก งัวและควายตึงแก่ ตัวหนึ่งของงาขอม งาค้อม ตัวสองของงาขาม ตัวสามของงามี ตัวสี่ของงาหว้า ตัวห้าของงาบก ตัวหกของงาแต้ จักไผสิมาซอยแก้ ควายข้อยจั่งสิไปนะครับ ยากไผยากมันนะครับ ชาวนาก็ยากแบบชาวนา ครูก็ยากแบบครู อสม. เพิ่นก็ยากแบบ อสม. ลางเทื่อบ่ได้กินฮอดข้าวก็มีนะครับพี่น้อง ทางเฮาดอกว่าทางเพิ่นก็คือสิบ่เป็นดอกเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะ พุ้นล่ะ พระอริยเจ้าเพิ่นพุ้นล่ะ มาปลดมาปล่อยมันจั่งสิหลุดพ้นไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อใหม่วันหน้าสิหวนมาคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สำบายดี อาวอาน้าบ่าวน้าสาว พ่อตู้แม่ตู้ ผู้สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับผม